เต่าตะแขวเตี้ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลสวัสดีครับผม ครับวันนี้กะมาพบมาพอกับสามทิดอยู่หน้าลุงหยัดพี่ครับ ครับวันนี้มีโอกาสพาพี่พาน้องออกมา เหรียญหน้าลุงหยัดครับแต่ว่าเราโบอยู่ สงสัยอยู่ข้างล่างพุ่นครับ อยู่ ข้างล่าง ไปเกี่ยวเขาหยังกับโบรูครับ ครับ เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบเอ็ดเนาะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบ่เช้าดอกพี่น้องสวยแล้ว เก้าโมงกว่าแล้วครับ สามทิดก็เพิ่งกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่ง ไปหน้าทงหน้าโคก ก็เลยขี่รถ เลาะหาเบิง รถเกี่ยวรถหยังครับเพราะว่าได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเขาฤดูการเก็บเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องทางน้องปิงพุ่นละทางบ้านน้องคามพระเจ้าเริ่มเกี่ยวแล้วครับ ก็เลย ผ่านก็เลยกลายมาทางหน้าลุงยัดก็เลยแวะมาเล่นน้ำเหล้าครับว่าสิมาเล่นน้ำเหล้า โอ้ยกบเหล้าพุ่นนะ พุ่น น้ำอยู่สากะลายอยู่ ย่างไปเบิ่งกบ บ่ทันหมดตัวนี้ คุณ กบเลี้ยงแล้วครับในซุ่มนี่คุณ นี่ตัวใหญ่ น้องกบน้องกบ ครับรวดยอกกัน หลายอยู่ครับกบเรา เราก็ส่วนออกมาเห็ดมาผัดมาทอดมา ผัดมาออมมาขัวกินอยู่ครับยังไม่มีเวลา อันนี้สิเป็นปลานิ่น ปลานิ่นปลาเข็งปลาหมอครับปลาดุกที่มันตอนที่มัน ออกไข่ เป็นตัวแล้วมันเข้ามาในตะแกรงนี่ครับแล้วมันออกบ่ได้ก็เจ้าก็เลี้ยง อนุบาลเอาเลย ไปย่างไปเบิ้งเราอยู่ทางลุมหุ่นเราสิอยู่ลุมหุ่นบ่ โอ้ยน้ำมาหยังไปไปไป ไป แต่ว่ารถอยู่อยู่ รถล่าเราอยู่หมดครับ สงสัยอยู่ข้างล่างพุ่นละ เมื่อวานเราโทรหาสามทิศอยู่ ว่าอันให้ บอกรถเกี่ยวมาเกี่ยวเขาให้แน่พะนะ รถเกี่ยวเพิ่นกับบ่ว่างครับอยู่นี่มาน้องคามน้องแว้งเขาเจ้าเริ่มเกี่ยวเขา รถบ้านสามทิศก็มีอยู่ ขั้นเดียว ก็ติดงานคือกัน พี่น้องลุงหยัดนี่แหละ มันเรามางามแถวนี้ไหม บ่ได้ออกมาโดนหรอกครับ นี่ปลูกอ้อยเพิ่นปลูกอ้อยแล้ว ผักสวนครัวเรา แมวเราเลี้ยงไว้แมวสามสี บ้านหนองขาม กำลัง ทอดท่านถวายกฐินครับมื้อนี้ มือบุญมือห่วมเพิ่นมือว่านนี่โอ้ยบักเดียพี่น้องบักเดีย เบิ่งบักเดียดูพุ่น แดดมื้อนี้แดดอากาศเริ่มอุ่นเริ่มเย็นขึ้นแล้วครับแต่ว่ายามมันเช้ากะ เย็นกะ เป็นเย็นเย็นคือเก่า เอาตัดอ้อยไปปลูกตัวนี่ไหม โอ้เพิ่นเกี่ยวเขาอยู่พี่ ปลาข้องกับปลาหอมเลยบ่ นี่อ้อยเพิ่นตัดไปปลูกซุ่มนี่ คนดูคนมันพี่น้อง เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาดี โอ้อ้อยเพิ่นย่างหลายอยู่คันบ่พอสามสิบสิมาขอซื้อน้ำเพิ่นอยู่เว้ย โอ้เพิ่นเกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นทารถ
เกี่ยวเขาเจ้าซื้อแต่ต่อเขาเจ้าให้เดียวนี่
อันนี้เขาเจ้าเตี๋ย
ให้เกี่ยว
เกี่ยวรถ อันนี้คนเหนียว
หามาข้างไหนสิมาไว้
รถน้อยเขารถหยัง รถบักท่าอันนี้
ใส่ไปน้ำมาแมวนี่เหนียวมาทั้งคนให้หาหั่งบ่
กัดขาข่อยบ่หัน
ว้ายมัน
แหนขาแหนหยัง ลุงหยัดเราอยู่เตียงหน้าพุ่นเตียงหน้ากลางทงเรา เอาบักสีดาคือมีแต่อัน นี่ มีแต่ถุง ขาวจากภาคอยู่ อ้าวคือนอนคือบ่เกี่ยวเขา ฮะ ปวดเอวบ่ ปวดขา บ่เฮ็ดหลา ได้หลายบ่ป่าเมื่อวัน
โอ้ยอย่าเว้าหลาย
โอ้หลายแบบเลย
บ่บ่มีป่าเลย
อ๋อป่าบ่มีเขาซอดเอาติ
มืดที่มีว่ะขนาดว่าปีน้ำจอด
เมื่อวานเราสู่ป่า
ฝนบ่ดี
เราโทรหาสามทิศเอาปลาไหลอยู่ปลาไหลแห่งสามทิศแห่งเฮ็ดงาน
ได้ปลาไหลยักสองโล
ผู้ใดเราเอาให้
บุลาที่เดียวเลย
โอ้ตะบุละ ปลาปลามันกินเขาไหม
ปลาตะเพียนเขากองโลมันนำหมด
ไปย่างไปเบื้องฝุ่นก่อน มองเราอ้อมไปฝุ่น คือบ่อ้อมให้มันสุดนั่นไหม เราบ่เป็นตะยูพี่น้อง เราเฮ็ดเวียกบ่ได้เราบ่เป็นตะยู เราเพิ่งไปอันนั้นครับไปโรงพยาบาลเพิ่งออกมาครับ เว้าแห้งบ่ได้เว้าแห้งบ่ได้ เราเพิ่งไปโรงพยาบาลครับเราไป เอานิ้วออกครับ บ่ได้ผ่าดอก หมอเขาเฮ็ดจังไดให้บุเราเพิ่งออกมาครับได้อาทิตย์หนึ่ง เราบ่เป็นตะยูพี่น้องเราเฮ็ดเวียกซอย ซอยเมียเราบ่ได้ซอยแม่บ้านบ่ได้ครับ เราเป็นคนอยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้องลุงหยัดเราเป็นคนดูคนมัน สามทิศซุ่มสามทิศซุ่มมัน พี่น้องก็บอกเพิ่นอยู่ บ่ให้เพิ่นเฮ็ดงานหนักครับเพิ่นยังบ่เป็นตะอยู่พี่น้องเพิ่นลอยเฮ็ดอยู่บ่เซา เดี๋ยวเบิ่งได้ไปหยังเพิ่นอ้อมป่าไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิอ้อมป่าไว้เด้พี่น้อง เพิ่นสิอ้อมหมดเลยเด้ครับ แต่ว่าเพิ่นสิเอาสแลนมาอ้อมพี่ อ้อมไปพี่ โอ้เขาทางหน้าโคกนี่ขึ้นงามคือดังใช่ปะ นี่แถวนี่นะที่เป็นของผู้ซอยวิทยาครับนี่ เบื้องนี้ครับเป็นของพี่ของน้องผู้ซอยวิทยาครับ นี่ของลุงยัดลมแล้ว มันแก่แล้วมันลมมันยังไข่อยู่นี่ของสามทิศตี ลมตั้งแต่ ตั้งทองลมตั้งแต่ม่านตั้งแต่บ่ท่านได้ถอกเลยออกร่วงหุ่น เบิ่งดูครับหญ้าบ่มีพ่อเส้นน้ำคันแท้เพิ่น เว้าหญ้ากับคนดูคนมันพี่น้อง เราเราว่าเรา ที่ เอาเงี้ยให้ป่ากินให้เบิ่งพอนะ เจ้าได้ออกมันมาลงมาปล่อยอีกบ่นี่
มันไปน้ำน้ำเนาะไปเงิน
บ่เบิ่งไอ้ปานลงดู ป่ามันก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่แหละพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ไปยิงเงินเตียงน้ำมามันเลยไปน้ำน้ำ
เดี๋ยวมันก็ลงมา
มามายังไง
น้ำแห้งเมื่อแล้วบ่
มันตายมันแล้วมันไปพุ่น
ยามันว่าแต่ประคอมันลงมา ประคอมันลงมาอย่างไรประคอปลาดุก
ลูกข่อยบ่ยังจักตัว
อ๋อมันลงมาแล้วล่ะปลาดุกนั่นมันเร็วกว่าหมู
มาป่า ป่ามาปล่อยมันไปแล้วมันมาบ่ได้
ปลานิ่นปลาตะเพียนครับมันอยู่ในสานี่แหละมันออกแม่แพร่ลูกเอง เดี๋ยวมาปล่อยทีเดียวทนละปลา ละย่ามแรงพุ่นละเฮาจังมา ตึกมา เอาขึ้นมากินมาเผา ให้น้ำมันขุ่นก่อนน้ำมันใสอยู่หนาว โอ้ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ ยอดแสงพี่น้อง
มันอิ่มเขาซื่อๆเด้มันกินเขาอิ่มมันเลยบ่
เนี่ยเราเห็ดหยังไปเราก็มานั่งเกียปูเกียปลาเบิ้ง ปูเบิ้งปลาเราอยู่นี่แหละความสุขของเราพี่น้อง ไม่ให้เราเฮ็ดเวียกดอก เอาไปกลางดางนกไปอีก
ในนกเป็ดตัวว่า
บ่ ได้อีกตัว
ในตัวนึงเลิกตัวอ้อม
เอาครับพี่น้องบรรยากาศหน้าลุงยัดพาพี่พาน้องออกมาเล่นหน้าลุงยัดวันนี้ผ่านไปผ่านมาก็เลยพาพี่น้องแวะมาหาลุงยัด มาเบิ้ง ไรหน้าสวนผสมเบิ้งเขาเบิ้งน้ำเราเราเฮ็ดเวียกบ่ได้หรอกมื้อนี้ให้เรานั่ง เกียปูเกียปลาเราอยู่นี่ละเอาเป็นคลิปสั้นๆฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ